มาดูกันต่อข่าวนี้นะคะ เมื่อวานนี้เรานำเสนอไปแล้วเนาะเกี่ยวกับเรื่องคนใกล้ชิดของแม่ฮายเนี่ยค่ะที่โดนมิจฉาชีพหลอกแล้วเราก็พูดคุยกันนะคะ
ค่ะ อืม
ว่าเดี๋ยวแม่ฮายจะให้สัมภาษณ์แล้วแม่ฮายน่ารักมาก
อืม
เมื่อวานนี้นะคะขับรถมาที่ไทยรัฐทีวีเนี่ยแหละค่ะ
โอ้แม่
มาเปิดใจแบบนี้เลย
เนี่ยแม่ขอบคุณมากนะแม่นะ
ใช่ขอบคุณแม่แม่น่ารักจริงๆนะคะโดยแม่ฮายก็บอกว่าเอาจริงๆก็คือบอกเลยว่าน้องสาวหรือว่าแหวดเนี่ยค่ะถูกหลอกให้เล่นเกมทำกิจกรรมอันนี้คือคุณผู้ชมดูให้ดีนะฟังให้ดีแล้วก็คือเอาไปเตือนสติไว้ด้วยคือ
เออ อืม ค่ะ
จ้ะ
เขาจะชวนให้เล่นกิจกรรมนะคะเพียงแค่2วันสูญเงินไปเกือบ3ล้าน
โอ้โฮ
ก็คือเรื่องของเรื่องน่ะแกก็อธิบายให้ฟังว่าคือน้องสาวเนี่ยไปซื้อของกับแอปแอปนึงเนี่ยแหละค่ะก็ซื้อกันมานานนานนมมากค่ะแต่จู่ๆเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแอปดังกล่าวก็ส่งข้อความมาแล้วก็โทรมาบอกว่าเอาล่ะมาชวนเล่นกิจกรรมหน่อยได้รับ
อืม
เนี่
สิทธิพิเศษในการซื้อของถูกก็ดึงเข้ากรุ๊ปหนึ่งโอ้ยคนอยู่กันเป็น 400-500
ย แม่ต้องระวังเลยนะอันนี้น่ากลัว
หลังจากนั้นก็คือแบบว่าชวนมาลงทุนเขาก็จะมีการแบบบริจาคมีแบบอะไรให้มันดูน่าเชื่อถือใช่ไหม
อืม อ๋อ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 
ปรากฏว่าคือตอนแรกก็ได้ผลกำไรแบบจุกๆแต่พอเขา up level ไปเรื่อยๆเรื่อยๆมีอยู่มาวันหนึ่ง
ค่ะ
มันไปสู่จุดที่ว่าไอ้ที่อยู่ในกลุ่มทั้งหมดอะค่ะแบบ400-500 คนอะมีคนนึงลืมรหัสกดรหัสผิด
อืม อืม
เขาก็เลยบอกว่าต้องให้แบบอยากได้เงินลงทุนทั้งหมดอะต้องโอนเงินไปให้เขาอีกดังนั้นก็คือคุณแหวนก็คือด้วยความที่อยากได้เงินคืนนะก็โอนไปโอนไปอันนี้แม่ฮายเพิ่งมารู้ตอนหลังว่าคุณแหวนเนี่ยก็คือไปยืมเงินไปกู้เงินคนอื่นมาแล้วความแตกก็ตอนที่ว่าเจ้าหนี้เนี่ยเขากักตัวคุณแหวนเอาไว้
อืม ค่ะ เออ
ยังกันในหนังเลย
คือแม่ฮายรู้ข่าวตกใจมากนะคะต้องรีบโทรไปเคลียร์ให้กับเจ้าหนี้ต่างๆของน้องสาวนะคะแล้วก็ต้องยื่นมือเข้าช่วยเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมอันนี้ตกใจกว่าน้องสาวคิดสั้นฆ่าตัวตายเขียนจดหมายลาไว้แล้วว่า
อืม
โชคดีนะคะที่แฟนของคุณแหวนเนี่ยเขาเรียกอะไรพังประตูเข้าไปช่วยทันเลยอ่ะ
ค่ะ
ฟังเสียงหน่อยค่ะ
เรารับรู้แล้วเรามองข้ามไม่ได้อะเราอยากมองข้ามมากเรามองข้ามไม่ได้มันคิดสั้นค่ะคิดสั้นเลยแล้วก็ ทาง แฟนเขาอะก็พังประตูเข้าไป ก็เห็นกำลังจะจัดการตัวเองเราก็เลยโอ้ตายละก็บอกว่าโอเคคนเรามันมีการผิดพลาด ด้วยกันทุกคนเพราะฉะนั้นต้องตั้งสติแล้วดึงสติกลับมา แล้วก็สู้กับมันแต่ตอนนี้อย่าแตะบ่านะกูร้องโอเลยนะขอบคุณนะขอบคุณมากๆเลยติดต่อมาหน่อยเถอะ ขอบคุณนะทุกคนนะขอบคุณนะ แล้วฝากไปถึงเจ้าหนี้อย่าเร่งนะ อย่าเร่งนะ ไม่หนี
คือเป็นอีกครั้งที่แบบคือแม่ฮายปกติอารมณ์ดีแต่คราวนี้แกเครียดจริงอ่ะ
ค่ะ
เครียดสิต้องหลายล้านนะ
ค่ะ คุณผู้